สวัสดีครับวันนี้พามาชม ที่ หลานทองเอกนะครับ ที่ยังเหลืออยู่นะครับ ก็ที่จะพร้อมแบ่งนะครับนี่ฮะ ก็คือ นี่เหลือตัวสวยๆเลยครับ เหลืออยู่3ตัวนะครับ ผมมองเป็นตัวผู้หมดเลยนะครับ ตอนนี้เพราะว่า ตัวเมียเขาเอาไปแล้วนะครับ นี่ฮะก็ยังเหลือตัวผู้หมดเลย3ตัวนะครับตัวนี้สวยครับนี่ครับตัวส้มๆสวยมาก สายพันธุ์เขาก็จะเป็นทองเอกดำเทพลีลา เทา 35,000นะครับแม่เล็ก สายพ่อส่วนสายแม่ก็จะเป็นแสนกลมหานครแดงหล่อนะครับมันก็เลยออกมาอย่างนี้นะครับ เนี่ยครับตัวผู้หมดเลยนะครับ ชุดนี้3ตัว นะครับถ้า ท่านใดสนใจ นะครับก็ มีที่ไร่ที่นานะครับมีที่ว่างเอาไปเลี้ยงดูความ สวยงามนะครับเอาไปทำสายพันธุ์นะครับเพาะพัฒนาต่อนะครับตอนนี้ฮะ3ตัวสวยๆเลยครับนะฮะ ให้ดูใกล้ๆเนี่ยตัวส้มเนี่ย ตัวส้ม เนี่ยเป็นเยียนะผมว่าเป็นเยีย ตัวส้มเป็นเยียนะครับ ดู นี่มันจะเป็นเยียกล้องไม่จับนี่ ส้มนะครับน่าจะเล็กๆนะครับ นี่ ตัวนี้นะฮะ นะครับ เหลือ3ตัวนะครับ เป็นตัวผู้หมดนะครับ นี่ฮะ บางคนก็อยากได้ตัวผู้บางคนก็อยากได้ตัวเมีย นะฮะกินข้าวเปลือกได้แล้วนะครับ ก็เลี้ยงง่ายนะครับ อันนี้ลงดินบ้างแล้วนะครับเพราะว่า อันนี้ผมจับขึ้นเพราะว่ามันมีตัวเมียนะครับมาไล่จิกมันนะครับ ลงดินได้แล้วนะครับ บางครั้งมันก็หลุดลงดินนะครับเพราะกรงผมเนี่ยฮะหลุดลงดินนะครับออกหากินเหมือนกันนะครับ กรงผมมันอายุเริ่มเยอะแล้วก็เลยหลุดนะครับ มันก็ออกนะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับ เลี้ยงง่ายนะครับให้กินข้าวเปลือกได้นะครับ ไม่ได้กินแต่หัวอาหารนะครับ โอเค ข้าวเปลือก สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับนะฮะสนใจก็ แจ้งผมมาได้นะครับสายพันธุ์ หลานเจ้าทองเอกนะครับ แม่ก็เป็นแสนกลนะครับ ง่ายๆนะครับ ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ